นะคะขั้นตอนแรกนะคะในการที่จะมา ใช้บริการขวดแลกแต้มนะคะ แล้วก็จะต้องมาที่จุดนี้ก่อนนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะแล้วก็ต้องเอามาเซ็นชื่อตรงนี้ก่อนนะคะนี่ค่ะ แล้วก็อันดับที่สองนะคะ ก็เอาขวดมาให้กับจุดนี้นะคะ จุดนี้ก็จะเอาขวดให้ข้างหลังไปนับแต้มนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเซ็นบัตรเอ้ยเซ็นดาวที่บัตรนะคะ แล้วก็ พอได้บัตรแล้วนะคะเราก็จะไปกันที่จุดตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่เราจะเอา บัตรสะสมแต้มนะคะ มาแลกของนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะมีน้ำยาล้างจานปลากระป๋อง เอ่อน้ำยาซักผ้า มีเล มีมาม่า มีมาม่ากระป๋อง มีขนม มีน้ำ มีหลายอย่าง สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มีคำถามจะถามพี่นะคะว่า เออเคยมาแลกขวดกี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งนี้ครั้งแรกครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะ
สองครั้งค่ะ ครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกใช่ไหมคะ แล้วก็เออรู้สึกยังไงกับโปรเจกต์นี้บ้าง
อ่าดีค่ะ เพราะว่าปกติแล้วพอเราใช้ขวดเสร็จก็จะเอาไปทิ้งค่ะ
อืม
ว่าดีมากเลยค่ะ จากที่เราเอาขวดไปทิ้งขยะเฉยๆก็มาแลกเป็นของได้
อืม
ช่วยลด ขยะเอาไปทิ้งจากที่เอาไปทิ้งก็เอามาแลกได้
อืม
รู้สึกว่าเอาของรีไซเคิลมามารีไซเคิลใหม่ให้เป็นประโยชน์ครับ ก็เอาไปมาเป็นของพวกเนี้ยครับ
เออเพราะปกติก็เอาไปทิ้ง
ใช่เอาไปใช่ครับ
แล้วอยากให้โปรเจกต์นี้มีอีกไหมคะ
อยากอยากอยากครับ
อยากอยากให้มีอีกค่ะ
อยากให้มี
อยากให้มีค่ะ อยากให้มีอีกค่ะ
ขอบคุณนะคะ